สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะจะมานี่คือแอปเปิลจะมาปั่นนะคะ น้ำผลไม้แอปเปิลนะคะ ผลไม้สด ที่เราต้องทำการ ปอกนะคะ ปอกแอปเปิลก่อน ก่อนที่จะนำไปปั่น หลังจากที่เรานะคะ ปอกแอปเปิลเสร็จนะคะ เราก็จะทำการปั่น
นี่ถุงเขียวๆนะน้อย แล้วเอาเธอลูกจะลูกเอาเธอนั่นน่ะไว้นั่นก่อนที่
ตามด้วยน้ำแข็ง เดี๋ยวใส่แอปเปิลอีกนิดนึง วันนี้ปั่นน้ำแอปเปิลนะคะ ปั่นสดๆ เป็นผลไม้สดๆ เขาบอกว่าแอปเปิลเป็นผลไม้มีประโยชน์
จริงๆค่ะ มันยังไง
น้ำไม่ไป
เฮ้ย
เครื่องไม่ไป ตอนนี้เครื่องไม่ไป โอเค เสร็จแล้วค่ะ นี่น้ำปั่นผลไม้นะคะ แอปเปิ้ลผลไม้สดๆเลย โอเค ร้านน้ำปั่นน้องมีมี่นะคะ กลับมาให้บริการเปิดอีกครั้งนะคะ เปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ เวลาก็คือ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ แก้วเล็กแก้วใหญ่มีให้บริการนะคะ แก้วเล็กสิบบาท แก้วใหญ่สิบเก้าบาทนะคะ ซื้อสองแก้วใหญ่นะคะ แถมฟรีอีกหนึ่งแก้ว นี่คือน้ำปั่นนะคะ แอปเปิลเสร็จแล้วค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่ให้การรับชมตั้งแต่ต้นคลิปถึงท้ายคลิปลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย